จ๋า
เมื่อกี้เขาแย่งซีนไปแล้วเธอต้องสวีท
เขาทำอะไรอ่ะ
เขาเซอร์ไพรส์ดอกไม้
ดอกไม้ไงเราให้อะไรดีอ่ะ
เก็บภาพไม่ทัน เก็บภาพไม่ทันของดีมีครั้งเดียวค่ะไปดูได้ในดีมไดเนสตี้ค่ะเอาอีกแล้วขายของ
ไอ้ของไอ้ของ
อ่ะ
อันนี้ก็งัวเฮ้ยอันนี้ก็งัว
อ่ะเป็นไงบ้างคะคู่นี้ความสวีทสู้ได้เนาะคู่อื่น
เราสวีทกันทุกวันอยู่แล้วแป๊บนึงนะลิปสติกเลอะ โอ้ยลิปสติกเลอะ อ่ะอ่ะโอเคสัมภาษณ์ต่อนะเออได้ซีนว่ะ
วันนี้ทำยังไงให้เขาใจอ่อนออกมาได้ว่าออกมาสัมภาษณ์สื่อได้
เขาต้องมาอยู่แล้วอ่ะตอบบ้างสิเธอตอบ
ก็ก็ตามนี่ก็ให้มาก็มา
ให้มาก็มาใช่
ไม่เหมือนไม่เหมือนในโชว์นะ
ไม่อยู่ในโชว์ไม่อยู่ในโชว์
รับรับมือภรรยาที่มีเป็นเจ้าแม่มีมยังไงบ้างคะความตลกของนางความรับมือนางยังไง
จริงๆเราเราสนับสนุนเราบอกแอร์ต้องไปแทางทางตลก
ทางตลกเขาเป็นคนบอกเอง
อย่านางร้ายไม่ work ตลก
ใช่ เขาจะชอบเขาจะชอบบอกว่าเออแบบนี้ไอชอบอันเนี้ยเล่นตลกอย่างเงี้ยแล้วไอชอบเอาอีกชอบแบบนี้ก็จะแบบเออเป็นแบบนี้ดีแล้วแบบเออ
ใช่ใช่ acting coach
เก๊กๆสวยๆไม่ชอบ
แล้วเวลาปล่อยมุกต้อง
เวลาอยู่กันสองคนมันมี moment ตลกเยอะไหมคะพี่เบน
พอ
จริงๆเขาเป็นคนตลก จริงไม่ร้าย
เราฝึกมุกกันด้วยเพราะเนี่ยเขาจะชอบมุกตึงโป๊ะ เขาก็จะแบบอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกรายการอะไรมาฝึกกันซิอันนี้ไม่ได้อันนี้แห้งอันนี้แห้งแห้งนี่เขาฝึกกันเราตลกเราเป็นคู่ตลกนะเราไม่ได้คู่คู่สวยหล่อ
คือหม่ำเท่งโหน่งเป็นไอดอล
ใช่
ใช่ใช่
มีพี่ตั๊กบริบูรณ์เป็นไอดอล
อันนี้เรื่องจริง
เขาชอบเขาชอบเวนี้แล้วเขาอาจจะเครียดจากงานมาเยอะแล้วแล้วเขากลับมาบ้านเขาอยากจะปล่อยจอย
ไม่แล้วเวลาเวลาเราดูละครเก่าๆของแอร์เก่าๆของแอร์เราเป็นไงบ้าง
ใช่ เออ
ก็ก็ตลกดี
แต่เขาเป็นนางร้ายนะ
ไม่แต่เราแบบเบนเบนไม่ค่อยได้ดูละครไงแต่ว่าพอพอมาดูก็แบบเอ้ยก็ก็เป็นอีกอีกลุคหนึ่งเพราะว่าพอเราไม่ดูอ่ะเราก็จะเห็นเขาเป็นอีกมุมหนึ่งไง
ค่ะ
เราเห็นแบบเนี่ยบอกตลก เบ้อเบ้อไปเรื่อยๆวันๆเออ
ครับ
confirm ว่าตัวจริงในในชีวิตจริงเป็นยังไงตลก
ครับครับ น่ารักครับน่ารัก
ตลกและน่ารักด้วย
ครับ
มีคนเดียวในโลกเนอะแบบนี้
มีมีมีคนเดียวเลยครับ
แน่นอน
วันวันก่อนเห็นกินยาบำรุงเอ๊ะหลายเดือนแล้วแหละน้องมายังคะ
คือ ตอนนี้กำลังทำเขาเรียกว่าอิกซี่รอบที่ห้าแล้วก็คือฉีดยาเก็บไข่รอบที่ห้าก็คือน้องไม่มาน้องยังไม่มาสักทีแต่ก็เราก็ไม่เราก็ยังสู้อยู่ อันนี้ก็มีน้องสาวมีน้องๆเป็นผู้หญิงเก็บไว้แล้วแต่อยากลองดูว่าเราจะมีผู้ชายมาบ้างไหมเพราะว่าที่ลองธรรมชาติอ่ะคือรู้ว่าไข่แอร์ไข่แอร์ว่ะพูดถึงไข่ไข่แอร์เสื่อมสมรรถภาพเสื่อมสมรรถภาพเสื่อมสภาพแล้วไข่แก่โอ๊ยตายแล้วแต่ละคำคุณพูดออกมา
ก็ก็รอลุ้นต่อไป
ใช่เป็นแต่ผู้หญิงแต่คือก็โอเคนะคะแต่แค่อยากรู้ว่าเอออยากเก็บเกี่ยวไว้ตอนนี้เก็บไว้ก่อนเพราะว่ามีธรรมชาติไม่ได้ ค่ะ
ปรึกษาลิเดียไหมคะ
เดียก็ดกเกิน
ลิเดีย ขอโทษนะลิเดียให้คำปรึกษาอะไรได้ หยุดค่ะ
ดกมาก
เขาก็ไม่รู้ว่ามันมาอีท่าไหนหลากหลายหลายท่าโอ้โหหนูโอ้โหไม่อยากให้พูดเลย
หรือว่าเป็นต้องปรึกษาพี่แมท
ปรึกษาพี่แบงค์ไหมคะพี่แบงค์
อย่าไปคุยกับเขาเลย
อ่า
ไม่ก็ปรึกษาเขาก็ให้ไอ้ตอนแรกที่เราลองธรรมชาติกันนะคะก็เป็นคำแนะนำจากทั้งลิเดียแล้วก็กายฮารุ
อ๋อมา
คือลูกดกทั้งคู่แต่แต่มันด้วยร่างกายอะด้วยมันมันไม่เหมือนกับคนอื่นเขาคนเราไม่เหมือนกันใช่ไม่เป็นไรเราไม่ท้อ
สามีก็รอลูกรอหลานได้รอลูก
สู้อยู
เราก็ลุ้น่เราก็ลุ้นลุ้น
อยากได้ตั้งใจมาก
แล้วแล้วเราให้กำลังใจกันยังไงบ้างในวันที่แบบบางทีมันอาจจะแบบยังไม่สำเร็จอะไรเงี้ยเรารู้สึก
ตั้งใจยังไง
เขาน่าจะหนักสุดเพราะว่าเขาต้องฉีดพวกฮอร์โมนเขาเลยแบบอารมณ์สวิงทุกอย่างเราก็เราก็ได้แต่ปลอบ ปลอบอย่างเดียว
คือเขาก็
แล้วปลอบอย่างเดียวเออไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
เขาก็อยู่เขาก็เหมือนให้ให้ความรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้สู้อยู่คนเดียวแล้วก็เวลาเมียหิวอะไรอยากกินช็อกโกแลตก็ เอาพักเพื่อนอีกแล้ว
ตำนานอีกแล้วตำนาน
โอเคเอา one second โอเคโอเค I love you too. Oh my god
เป็น
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
เนี่ยอันเนี้ยเป็นมีมอีกแล้ว
เป็นโอเคเนาะ
เขาเขาก็โอซีดี
เนี่ยก็คนชอบมาทักตอนสัมภาษณ์อยู่เขาไม่รู้หรอว่าสัมภาษณ์อยู่
ก็
ทำไมอ่ะ
หัวมาด้วย
หัวมาด้วย
อ๋อขอโทษค่ะ
เออ
เมื่อกี้พูดอะไรอยู่นะ
เรื่องลูก
ลูกอ๋อคือก็ตอนนี้ก็จะเป็นช่วง ช่วงโมโหโมโหแบบหิวอะไรอะไรใดๆเขาก็จะแบบ
อ๋อหาของกินหาขนมอะไรให้กิน
หาของกินมาเปย์ จากกินช็อกโกแลตเขาก็จะเดินไปหยิบช็อกโกแลตมาให้กินก่อนนอนให้คืนละสองชิ้น
น่ารัก
เหมือนหมาเลยอ่ะ
เราได้ถามคุณหมอไหมฮะว่ามันจะมีวิธีไหนได้อีกที่แบบ
คือก็ต้องบำรุงตัวเองแล้วก็พักผ่อนให้พอไม่เครียดแล้วก็จริงๆกินยาบำรุงอะค่ะเพราะว่าตอนนี้มัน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 ได้ได้ได้เท่านี้จริงๆเพราะว่าด้วยการใช้ชีวิตที่เราทำมาตั้งนานอะมัน
แต่เปลี่ยน
โหดไปนิดนึง
หรือเปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนท่า ของเรามาทุกท่าแล้วแม่มีคนบอกว่าต้องเป็นท่าหมาหมด อ๋อรออยู่
จะบอกว่าเปลี่ยนบรรยากาศหรืออะไรใดๆ
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนมาหมดแล้ว
เปลี่ยนมาหมดแล้วค่ะ โอ๊ย เนี่ยดูสิ
ได้แต่ความเครียดแหละ
โยนมาก็พูดไง
บนบานศาลกล่าว
ไปไปบอลไปไหว้ที่ฮ่องกงไปอะไรแต่คือแอร์ก็กลัวรู้สึกว่าบางคนก็เตือนไว้ว่าไปไหว้อะไปขอคือถ้าเขายังไม่พร้อมอะมันเหมือนไป
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แล้วถ้าลูกมาก็คือจะลูกจะแบบดื้อหรือว่าป่วยหรืออะไรแบบนี้เราก็พยายามแบบเอออะ เอาให้ที่สุดในเวเว เขาเรียกว่าอะไรวะ science อะ science วิทยาศาสตร์แบบแบบนี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
science
เปอร์เซ็นต์ที่จะได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็คือเก็บเกี่ยวแล้วคือตัวอ่อนถ้าได้ตัวอ่อนที่แข็งแรงก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะใส่แล้วท้องก็ไม่พร้อม
ก็ลุ้นลุ้นแบบลุ้นทุกเดือนไหม
เนี่ยลุ้นอยู่นี่ตอนนี้ก็ฉีดอยู่ค่ะฉีดปักทุกเช้าเลยปักเอง
ลุ้นทุกเดือน
แต่ใดๆผัวหล่อเนาะ
เดี๋ยวก่อนแม่อันนี้เป็นแบบบอกหรือว่าหรือ
เลยเลย
ออกเลยโอ้ยรายการนี้เขาชม ได้ชายเยอะมากเลยต้องไปดูนะคะจะรู้ด้วยว่าผัวมีสเปิร์มเขากี่อันกี่ตัวเออ เออเขาตามชีวิตฉันสุดๆสเปิร์มก็รู้
เติมก็รู้
ตามติดชีวิตตามติดชีวิตดาวเวอร์
วันนี้มีแต่คนทัก
มีแต่คนทักเดินมาเธอสเปิร์มเขาสามีเธอเยอะมาก แม่ ดูในรายการดูรายการมันมีมันมีมันช่วงเวลาที่ต้องเก็บไข่เก็บอะไรแบบนี้ใช่สนุกค่ะสนุกค่ะ
โอเค
ครับ
ถ่ายภาพนิ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
พี่เป็นต้องมีหน่อยค่ะ